ผมทำมาเพื่อแฟนๆของ Tattoo Brothers โดยเฉพาะเลยนะครับ กับผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Budweiser Thailand นะฮะ Tattoo Brothers สักแต่พูดร่วมกันกับ Budweiser Thailand นะครับ จัดแคมเปญดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราจะหาแฟนพันธุ์แท้ ผู้ที่รักความเป็นตัวตนของ adam levine คลั่งไคล้ศิลปินผู้นี้ คุณโชว์มันออกมาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรอยสัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเป็นตัวตนของ adam levine กับคุณ inspiration ของศิลปินคนนี้ที่มีให้กับคุณนะครับ วิธีการง่ายมาก อย่างแรกเลยเช็คก่อนเลยนะครับ Tattoo รอยสักที่เหมือน adam levine ไหม ทำไมคุณถึงชอบ adam levine อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะครับ ที่นี่เลย แฮชแท็กของเรานะครับ Tattoo Brothers สักแต่พูด รวมถึง แฮชแท็ก Budweiser Thailand นะครับ แล้วก็โพสต์รูปของคุณนะครับทำไมคุณถึงคลั่งไคล้ศิลปินผู้นี้รูปของคุณนะครับ ลงไป รวมถึงนะฮะคำจำกัดความเกี่ยวกับตัวคุณทำไมถึงคลั่งไคล้ adam levine เขียนลงไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเปิดเป็นสาธารณะนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ บัตรคอนเสิร์ตของ Maroon ไฟว์ ที่จะเกิดขึ้นวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะครับ เราจะหาผู้ชนะเพียงแค่ สอง ท่านเท่านั้น หนึ่ง ท่านจะได้รับบัตรคอนเสิร์ต สอง ใบด้วยกัน รีบเลยนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของ Maroon ไฟว์ Concert ได้ใน Facebook ของ Budweiser Thailand